เปิดปี้ของเพื่อน อย่างนี้นอนยกขาสูง ยกขาลงอยู่ดี ยา คลายกล้ามเนื้อ เขาเขาเพิ่งเลยว่าบวม นี่พันมาป่ะ
ไม่ไม่ได้พันอะไรมาเลย
พันเลยไม่ได้พัน พันข้างนู้น
ข้างนี้ใส่เออข้างนี้ใส่
ส่วนใหญ่ไม่น่าจะพลิกข้างข้างขวามากกว่าใช่ไหม
เพราะว่าเรา
ใช้ข้างขวา
ใส่ยิงซ้ายไงใช้ขวาเป็นหลักไงเออก็เลยต้องพันข้างนี้
เอออยู่ซ้ายเออ
มันไม่มีกองหน้า มีแค่นั้นน่ะ
เจ็บเพราะยิงเยอะหรือว่าเจ็บเพราะล้ม
ไม่พี่มันเหมือนกับเล่นเยอะ แกล้งใช่ไหมไม่ได้ถามจริงจังใช่ไหม
ถามใครตกลงที่ถามถามใครถามถามผมหรือถามหมูแดง
แค่ผมแค่ นี่บวมตุ๋ยแล้ว
บวมแล้วเหรอ
ไปวิ่งเทนนิสแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่แสดงว่าเลือดมันออกข้างใน
อืมไม่รู้
ข้อข้อเท้าพลิกเลยว่าบวมอย่างนี้เหรอพี่
แล้ววันนี้เรายิงหรือยัง ไม่ถามว่ายิงหรือยัง
ปั้นปั้นเราเลยปั้นเราหรือปั้นเขา
กี่ลูก ยิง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 เข้ากี่ลูก
ยิงสองลูกยิงสองลูก
ยิงเข้าสองลูกใช่ไหม
ไม่ใช่ ได้ยิงสองลูก
ยิงไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เขาเซฟไงถ้าเขาไม่เซฟก็เข้า
จะ ก็สรุปว่ายิงไม่เข้าไงผมผมก็ไม่ได้ตังค์จากพี่ใช่ไหมล่ะ
ยิงเข้าแต่เขาเซฟ
ปั้นเราหรือปั้นเขา เมื่อกี้ก็ปั้นตรงนี้ลูกว่าเนี่ยที่หลุดหลุดลงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เที่ยวสนุกเลยนะ เก่งก็เก่งพ่อแม่เขามีตังค์เขาก็พาไปเที่ยว เที่ยวบ้าง
แดงรู้ทองแล้วเดี๋ยวได้เที่ยวแน่ แม่งขึ้นวันละพันสองพันพันสองพัน
เฮ้ยผมไม่ได้ติดปัญหาเรื่องเงินที่ผมติดปัญหาเรื่องนี้
นั่นแหละไม่ เดี๋ยวมัน
ติดปัญหาเรื่องคน
เดี๋ยวมีเวลาของเราเอง
เพราะผม ผมไม่มีคนคอยดูแลคอย support
ที่บอก
ไม่ไม่ผมไม่ได้ว่าอะไร
เออไม่ไม่ไม่เพราะว่า คนที่แม่แม่ไม่ดูแลแม่งเยอะ หมูแดงไม่มีใครบอกว่าดีอ่ะแต่ว่า
โอ
ถ้าถ้าคนเห็นอ่ะ
้ เจ็ด
รับรองว่าสรรเสริญ
อ้าวกล้องไม่ได้อัด
แดงเหมือนพี่สาวพี่ พี่สาวพี่
อ๋อไม่หรอกพี่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นหรอกเพราะผมไม่ได้ทำงานอื่นแล้ว
อืม
ผมก็งานผมก็คือการดูแลคนที่บ้านนั่นแหละ
แล้ว หน้าที่ของเราหน้าที่ คนเดี๋ยวนี้แม่งเป็นยังไงบ้าง พ่อแม่แม่งเป็น เป็นลูกแม่งดูแล คือหน้าที่ของตัวเองสังคมแม่ง
ผมไม่ดูแลผมไม่มีตังค์ใช้เหมือนกัน
ที่ฝาก
ไม่มีรายได้อื่นเหมือนกัน
เราดูแลเนี่ยเราไม่ต้องมีแต่ เขาใช้ไม่หมดเขาเอง
เออไม่ใช่ญาติสายตรง
เอาเราไม่ใช่ญาติสายตรง
ไม่ใช่เป็นผู้อาศัย
เขาอาศัยเราหรือเราอาศัยเขา
เราอาศัยเขา เชื่อไหมดิพี่
แล้วบ้านแดง
อุ้ยหลุดด้วย อุ้ยใจเย็นไม่ทันไม่ทันโอ้ยน่าจะหัก เจ็บเปล่าเจ็บไหม
แม่งจะเข้าสวยเลยนะเนี่ย
เข้าขวาไปตันเลย
พี่โต้งผมเห็นที่ถ่ายรูปกับ คนนึงเป็นรุ่นเดียวกับผมว่าแฟนพี่หรือน้องพี่
น้องพี่ดิ
น้องน้องแท้ๆใช่ป่ะ
ที่ถ่ายที่เมกาป่ะ
ผมไม่รู้มีอยู่คนหน้าคล้ายๆพี่นี่แหละรุ่นเดียวกับผมเลย
เออ
อยู่สายวิทย์
เออเมกาไอ้ที่ที่น้องสาว
เออน้องพี่ใช่ป่ะ เออผมก็ว่าหน้าคล้ายๆพี่ว่ะ
ไอ้ที่พี่สาวเขานึกว่าแฟนพี่ก็แกล้งพูดว่าเด็กในคาถาไม่ใช่
เออ อืม
ทุกคนก็รู้เพื่อนพี่มันรู้หมดว่าเป็นน้องสาวแต่เห็นเม้นอย่างนี้มันก็เลยไม่ทัก
เป็นน้องแท้ๆเลยใช่ไหม
น้องแท้น้องต่อจากพี่
เออเพราะผมว่าเออหน้าตาคล้ายๆกันเลยวะ
ก็พี่มหกมันมสี่อ่ะ
อืม
การรุ่นสี่
ใช่
อ่าใช่มันก็รุ่นสี่
รุ่นเดียวกันแต่เขาเป็นสายวิทย์ไงผมผมสายศิลป์ไง
รุ่นเดียวกัน น้องน้องสาวอันนี้ชอบเล่นไพ่ การเล่นปะล่ะ ฮะแม่งชวนพี่เล่นตลอด แต่ตังค์พี่ไม่ทักไม่เท่ามันไง การเล่นไพ่เป็นมาเนี่ย
ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
สามกองเล่นเป็น
ไม่เป็นแล้ว
แม่งเล่นเล่นละร้อย กินถ้ากินเต็มแพ็คกันทีหนึ่งก็อ่า
อืม
เอออันอันนี้นี่นี่คือแบบของของขึ้นมาเต็มมือนะของเต็มมือเนี่ย ได้ได้ได้สามคนรอบๆสามคนได้ห้า อันนี้อันนี้คือเต็ม max ไม่แต่ถ้าเล่นธรรมดาก็ได้ร้อยสองร้อยร้อยสองร้อย
เออเออเออก็คือยอดเงินสูงไง
ไม่ไม่ไม่เต็ม max แต่ถ้าเกิดยิงไปยิงมาเงี้ยอย่างมากก็ร้อยร้อยสองร้อยแต่กันกันเสียเงี้ยวนไปวนมา แต่ว่ามัน พี่ไม่ค่อยได้เล่นกับมันหรอกส่วนมากเล่นกับน้อง
ต่อไปแล้ว ดึงช้าหน่อย
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เหยียดแน่ ถ้าบาสออก
ไม่ใช่บาส
ถ้าบาสออก
ไม่ใช่บาส
เออตอนนั้นเหมือนกันรับลูกโด่งไงถ้าเป็นบาสถ้าถ้าขาอยู่ข้างในมันไม่ออกใช่ป่ะขาอยู่ข้างในแล้วมือไปรับข้างนอกเฮียแม่งหงุดหงิดเลยใส่
อืม อืมอืมอืม
เราก็ยื่นไปรับเลย เฮ้ยขอโทษลืมคิดว่าบาส
แต่ไอ้น้องพี่จริงๆมันจะไม่ถ่ายรูปนะมัน แต่รูปแล้วพี่พี่หน้าดำไงพอดำปุ๊บมันมันก็โอเคลงได้เพราะมันกลัวมันจะหมอง
อืม อืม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 
มัน
ก็ไม่ลงเท่าไหร่
ต้องตัดเลย
ครับเอ้า
โอ้โห
สวย
มามาแล้ว
แหมฟาขึ้นมาทีเดียวเอง <laughs> ขาไม่ต้องล็อก ครับ ยืดอีกว่าให้มันเป็นขาสบายๆแล้ว
มันเกะกะเขาไงเดี๋ยวเขา บอลมา
ค่อยดึงศอก
ได้สเปซแกนที่ดีขึ้นนะ ไม่งั้นนั่งพี่ไม่ได้ เรียกแดงอะพี่พี่ไม่วิ่งเยอะขาหลังอย่างเดียว
เวลาเล่นบาสเขาก็จะไม่ค่อยอัดผมเท่าไหร่ แต่พอเวลาลูกแม่งสำคัญลูกแบบแม่งจะเกมอีกไล่ฟัดยับเลย
ข้อศอกข้อศอกโดนกับพี่เยอะนะโดนเยอะไหม
ไม่หรอกพี่เล่นไม่ได้เล่นแบบ
เอาเอาข้างเข้าใช่ไหม
ส่วนใหญ่แบบโดด แบบโดดมันก็มันก็เล่นเล่นกันอะมันเลยไม่ได้เล่นอัดกันรุนแรง แต่บางทีมันจะมีพวกเด็กกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยพวกนั้นมันก็จะวิ่งยับไล่
คือตั้ง
เอามันเราไม่ได้เล่นแบบนั้นไงพี่
ไม่ได้แบบ
เออเล่นแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบ ฟาวไม่ได้
ก็ก็คือก็คือผ่านก็ผ่านปล่อยผ่านกัน
อ่า อ่าก็อาจจะตีตีก็คือฟาวไงถ้าตีปุ๊บมันก็ฟาวไง
แต่มันก็แค่โดนแค่มือกัน
อ่ามันไม่ได้มันไม่ได้จะเล่นกันแบบ
จะไม่ถึงตัว จริงจังมาก
แต่เด็กๆอะจริงจัง แม่งมีแรงเยอะไม่ไม่อยากแพ้ แล้วแม่งชอบจับอยู่ด้วยกัน ทีมผมอะเป็นพัน เป็นพันหลัง แล้วก็แก่ๆกันทุกคนแต่แม่งก็อยากอยู่ด้วยกันวิ่งไล่
แล้ว พี่ตั้มยังเล่นอยู่ป่ะ
วันนี้ยังไปเล่นด้วยกันเลย ไอ้ตามเขายัง
แต่พี่
ฉายอยู่
พี่เอไม่ได้ไปนะ ไปอยู่ลาดลีนะ
ตามเขายังเล่นแข่งดูสาวเขาอยู่
ตามเขาส่งพี่จะมีพี่คนนึงอะที่ขาไม่เหมือนเบจิต้าขาวขาวล่ำๆแล้วแบบขาแม่งเบจิต้าเลยอะตัวตัวเตี้ยๆหน่อย สูงกว่าเตี้ยประมาณพี่ตั้มอะหรืออาจจะเตี้ยกว่านิดนึงอะเป็นบาสดิ
เล่นบาสเหรอ
รุ่นรุ่นพี่ตั้มผมไม่รู้ว่าแก่กว่าปีไม่รู้อ่ะตอนนั้นอ่ะ
เพื่อนเพื่อนหน้าตาหรือว่า
จำดิ
เดี๋ยวให้คืน
แดงรุ่นอะไรนะ
รุ่นสาม
ในรุ่นสามต้องเจอดิ
เจอแต่ต้องนึกหน้าไม่ออก แม้ว่าเขาไม่ได้มาเล่นมา
ไม่ไม่ไม่ไอ้นั่นโรงเรียน
อู้
ขา ขาสวยที่สุดอะ
ขาเวจิต้าเป็นไงไม่เคยเห็น
เออขาเป็นไงขาเป็นกีตาร์
เหลี่ยมเหลี่ยมลงมาเงี้ยหัวเข่ามันก็เล็กลงแล้วก็เป็นร่องออกมาเงี้ย ตัวเขาขาวแบบ
บ๊ายบายบ๊ายบายน้องๆ